สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคน สิ้นสุดการรอคอยนะครับ เพิ่งลงเมื่อเช้านี้เลยกับเจ้าตัว All New Yaris Ativ นะครับ หนึ่งจุดสอง ตัวที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเกรดรุ่นตัวสปอร์ตนั่นเองครับ ในราคาที่ถูกมากๆนะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ที่เราโชว์อยู่ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด สองสีนะครับ เป็นสีเทานะครับ แล้วก็เป็นสีตัวบรอนซ์เงินนะครับ จริงๆแล้วรุ่นนี้จะมีทั้งหมด หก สีด้วยกันนะครับผม แล้วก็จะมีทั้งหมด สี่ เกรดรุ่นนะครับ จะเป็นเกรดรุ่นสปอร์ตนะครับ ราคาที่แจ้งไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ขยับมาเป็นตัว Smart นะครับผม ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง แล้วก็ตัวพรีเมียมครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดนะครับผม พรีเมียมก็จะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Luxury ของเขาเลยท็อปสุดนะครับ ก็จะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ในรุ่นของตัวพรีเมียมและ Luxury นะครับ ก็จะมีสีขาวมุก แล้วก็สีใหม่ของเขานะครับ จะเป็น Scarlet นะครับ เป็นสีส้มออกนิดนึง ตัวนี้ก็มีมูลค่าเพิ่มเหมือนกันครับ เจ็ดพัน บาท อากาศ ค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะครับ ก็เลยใส่แว่นกันแดดชิคๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยว ภายในนะครับจะขึ้น insert ให้ดูนะครับ วันนี้ก็อยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศเห็น ตัวรถจริงก่อนนะครับ ว่าเพิ่งจะมาลงนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปเต็มๆนะครับ เดี๋ยวแชมป์นะครับจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูเร็วๆนี้ฝากติดตามกันด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ